ท่านเบญจาครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันเบญจาแสงจันทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ค่ะ ดิฉันและคณะเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินในทุกมิติอย่างครบถ้วนอย่างเป็นระบบและบรรจุให้เป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติค่ะท่านประธานคะปัญหาที่ดินเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและสะสมมานานอีกทั้งการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินก็เป็นปัญหาเรื่องระดับชาติเกิดขึ้นในหลายรัฐบาลมาแล้วดิฉันรู้สึกโกรธทุกครั้งนะคะที่มีการพูดเรื่องปัญหาที่ดินและผังเมืองซ้ำไปวนไปวนมาแต่การแก้ปัญหาก็ยังไม่เคยสามารถแก้ได้สักที50 ปีผ่านไปแล้วมีการออกกฎหมายลิดรอนสิทธิประชาชนจับประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยติดคุกไปก็แล้วแต่การแก้ปัญหาก็เหมือนวนอยู่ที่เดิมแล้วก็กลับมาเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่ทุกครั้งค่ะดิฉันเกิดและเติบโตมากับโครงการ Eastern Seaboard ในภาคตะวันออกดิฉันก็ได้เห็นการต่อสู้เรื่องที่ดินที่ทำกินของพี่น้องประชาชนมาตลอดนะคะปัจจุบันปัญหาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC กำลังจะเข้ามาทดแทนเป็น เหล้าเก่าในขวดใหม่เหมือนหนังเก่าแต่เป็นม้วนหนังม้วนเก่าที่กำลังเข้ามารีเมคและอีกด้านหนึ่งก็คือรัฐบาลไม่เคยสนใจและไม่เคยได้ทำเลยก็คือการทบทวนบทเรียน กับหนังเรื่องก่อนว่ามีผลเสียอย่างไรทั้งเรื่องที่ดินสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมนะคะท่านประธานคะ Eastern Seaboard ซึ่งในยุคหนึ่งของรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูรานนท์มีวรรคทองหนึ่งที่ติดหูมากว่าโชติช่วงชัชวาลดังมากในยุคสมัยนั้นการเปลี่ยนเมืองจากพื้นที่เกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรมนำมาซึ่งผลกระทบอย่างวงกว้างอย่างเห็นได้ชัดข้อเท็จจริงคือมีประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ค่ะและสิ่งแวดล้อมได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเช่นกันคงไม่มีใครในที่นี้นะคะที่ไม่รู้จักนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและท่าเรือแหลมฉบังถ้าเราลอง Google ดูเราก็จะทราบว่าเกิดผลกระทบเลวร้ายอะไรบ้างในพื้นที่เหล่านั้นแม้กระทั่งเวลานี้40 ปีผ่านไปแล้วคำถามสำคัญก็คือคนข้างล่างคนตัวเล็กตัวน้อยและประชาชนได้อะไรจากอภิมหาโครงการที่ต่อยอดจากความโชติช่วงชัชวาลไปสู่มหานครแห่งอนาคตนี้ในปัจจุบันสิ่งที่ดิฉันยังเห็นอยู่ดิฉันยังเห็นประชาชนจำนวนหนึ่งในแหลมฉบังชลบุรีที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา40 กว่าปีผ่านไปแล้วเปลี่ยนรัฐบาลมาหลายสมัยชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับค่าเวรคืนจนเป็นปัญหามาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะ ตำบลห้วยโป่ง ตำบลสำนักท้อน จังหวัดระยอง เกิดปัญหาความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่ดิน ซึ่งรัฐได้ประกาศเป็นเขตห่วงห้าม ตามพรก.ประกาศเขตห่วงห้ามปี 2492 แต่ประชาชนได้เข้ามาครอบครองทำประโยชน์ในพื้นที่นี้มาก่อนปี 2473 พื้นที่นี้เป็นเขตห่วงห้ามมีจำนวนประมาณ 43,000 กว่าไร่ ทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน 8,000 กว่าครัวเรือน และมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน 32,000 กว่าคน ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แสมสารมีมากกว่า 7,000 คนค่ะ เป็นพื้นที่ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ประชาชนในพื้นที่อาศัยอยู่ที่นี่มายาวนานนับร้อยปี มีการแจ้งครอบครองที่ดินสค1แล้วก็ที่ดินตรงนี้มีปัญหาข้อพิพาทกับฐานทัพเรือมามากกว่า 50 ปีนะคะ ปัจจุบันเราก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ในขณะที่พื้นที่ EEC ได้เปิดโอกาสให้ มีการเช่าที่ดินได้ชั่วลูกชั่วหลาน 99 ปี เปิดโอกาสให้นักลงทุนมาลงทุนโดยไม่ต้องเสียภาษี เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติมาซื้อห้องชุดได้ยกตึก 100% แต่ว่าน่าเศร้าเสียใจมากนะคะ โมเดลแบบนี้ให้สิทธิพิเศษแบบนี้แบบ EEC กำลังจะเคลื่อนย้ายไปไว้ในภาคใต้ แล้วใช้ชื่อมันว่าจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ต้องถามก่อนค่ะว่าอนาคตของใคร อนาคตของนายทุนหรือว่าอนาคตของประชาชนคะ เป็นเรื่องน่าเศร้าอีกครั้งค่ะ ที่พื้นที่เขตเศรษฐกิจเหล่านี้ ประชาชนคนไทยกลับถูกไล่ที่ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะได้เช่าแค่ 3 ปีถึง 5 ปี แต่ก็ต้องมีการต่อสัญญาทุกๆปีนะคะ แต่นายทุนต่างชาติกลับได้เช่าพื้นที่ 99 ปีค่ะ ท่านประธานคะ พื้นที่บริเวณเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเกษตรกรที่เคยเช่าที่ดินทำเกษตรและทำประมงมายาวนานนะคะ พื้นที่นี้ถูกยกเลิกสัญญาเช่าโดยทันทีค่ะ เมื่อนิคมอุตสาหกรรมเข้ามาตั้งในพื้นที่เกษตรชั้นดี ที่พวกเขาทำกินกันมาตลอดชั่วอายุคนอำเภอพานทอง อำเภอบ้านโพ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราพื้นที่นี้มีคนพยายามกำลังจะปั้นให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะคะ แต่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ผลิตข้าวปลาอาหารให้คนทั้งประเทศกิน และเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารส่งออกนำรายได้เข้าสู่ประเทศด้วยค่ะ แหลมฉบังชลบุรีมีชาวประมงมากกว่า 1,000 คน ที่กำลังจะถูกทำลายอาชีพ จากนโยบายรัฐที่กำลังส่งเสริมเรื่องการถมทะเลเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนค่ะ ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง มีประชาชนมากกว่า 1,000 คนค่ะ คนเหล่านี้กลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัยไปแล้ว ไร้ที่ทำกินถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ และได้รับผลกระทบจากผังเมืองที่ไม่มีประชาชนมีส่วนร่วมด้วยเลย ผู้ได้รับความเดือดร้อนตามแนวเวนคืนที่ดินรถไฟฟ้าความเร็วสูงมีไม่น้อยกว่า 5,000 ครัวเรือนค่ะและมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 16,000 คนแน่ๆที่ผ่านมาสิ่งที่น่าห่วงมากที่สุดของผังเมืองก็คือการใช้อำนาจพิเศษตามมาตรา 44 ไปเพื่อยกเลิกผังเมืองเดิมและให้อำนาจกับคณะกรรมการผังเมืองใหม่ ท่านประธานคะถ้าที่ดินคือชีวิตผังเมืองคือหัวใจค่ะการออกแบบวางเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินควรจะแบ่งที่อย่างไรรัฐบาลควรจะเรียนรู้จากผลจาก Eastern Seaboard เป็นต้นมาและเดิมทีพื้นที่อุตสาหกรรมกับพื้นที่ชุมชนก็แยกจากกันนะคะโดยมี buffer zone กันเอาไว้แต่พอเศรษฐกิจขยายตัวค่อนข้างดีผังเมืองก็ได้ถูกแก้ไขและให้ขยายไปทับพื้นที่ชุมชนมากขึ้นทั้งหมดนี้ชุมชนจะไปตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะโรงงานจะไปตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะโรงงานอุตสาหกรรม สามารถไปตั้งอยู่ข้างบ้านท่านได้ทุกที่เลยค่ะนี่คือการออกแบบหัวใจที่ทำให้ชีวิตมีปัญหานะคะจริงๆผู้ที่ต้องเรียนรู้และแก้ไขคือรัฐบาลที่บอกว่าจะเข้ามาปฏิรูปประเทศค่ะเรามีทั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติและสภาขับเคลื่อนสภาปฏิรูปก่อนที่จะมีคำสั่งหัวหน้าคสช.ตามมาตรา 44 และสุดท้ายสิ่งที่ออกมาคืออะไรคะคือการยกเลิกกระบวนการจัดทำผังเมืองและมีการจัดทำผังเมืองที่คณะกรรมการกำหนดเองดิฉันไม่เห็นประโยชน์ของการเสียเวลาไปมากกว่า 5 ปีแต่มีสภาปฏิรูป2สภาไปเพื่ออะไรดิฉันขอสรุปนะคะท่านประธานคะเราทุกคนในที่นี้มักจะพูดกันอยู่เสมอและทราบกันดีว่าประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคนเท่าๆกันมีประชาชนคนไทยอาศัยอยู่ในพื้นที่ในของการพัฒนาเหล่านั้นเขาส่งเสียงตะโกนบอกเสียงของเขาว่าเขาไม่เคยขัดขวางการพัฒนาไม่เคยขัดขวางความเจริญเลยค่ะเขาเห็นด้วยและเขาต้องการให้พื้นที่ที่เขาอยู่มีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศแต่ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาที่ไม่นับรวมพวกเขาขอสรุปนะคะว่าดิฉันอยากจะเห็นการอยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกท่านร่วมกันสนับสนุนให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาและออกแบบผังเมืองเพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินในทุกมิติอย่างครบถ้วนเพื่อคำนึงถึงประชาชนทุกคนเพื่อช่วยออกแบบชีวิตและหัวใจให้กับพวกเขาและดิฉันอยากจะขอบอกว่าพื้นที่เหล่านี้ประชาชนส่งเสียงตะโกนของเขาว่าเขาลำบากมากขนาดไหน เราต้องไม่ยอมปล่อยให้เสียงตะโกนของพี่น้องประชาชน ดังเบาไปกว่าเสียงกระซิบของนายทุนนะคะท่านประธานคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับต่อไป